ในกระบวนการของ ในทางสภาก็ทราบว่าทางครอบครัวก็ไปยื่นกับกรรมาธิการกฎหมายเหมือนกันซึ่งก็ผ่านสสพรรคก้าวไกลนี้เราจะมีการผลักดันในกรณีเคสของคุณวันเฉลิมแล้วก็กฎหมายที่จะมาช่วยตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะตอนนี้เราถามไปต่อคุณชัยธวัฒน์จากเลขาธิการพรรคก้าวไกลค่ะ
ครับ ครับได้ยินชัดนะครับ
ค่ะ
ที่ใส่หน้ากาก ก่อนไปเรื่องกฎหมายนะครับ ผมขออนุญาตถอดหน้ากากดีกว่านะครับ ผมอยากแลกเปลี่ยนในประเด็นกรณีแรกที่เราได้ให้ความเห็นกันไปด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันต้องย้ำเพื่อให้เห็นนัยยะสำคัญของเรื่องกรณีคุณวันเฉลิม นะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ เมื่อกี้มีหลายท่านพูดไปแล้วว่ายังยืนยันว่ายังไงคุณวันเฉลิมเนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้ลี้ภัย เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองนะครับซึ่งเป็นคนละส่วนกับผู้ลี้ภัยที่ได้รับสถานะ นะครับตามกฎหมายสากลนะครับ เรื่องนี้สำคัญครับ สิ่งที่ผมอยากจะชี้คือว่าการเกิดคลื่นของผู้ลี้ภัยทางการเมือง หลังการรัฐประหาร 2557 เนี่ย ต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่มีนัยยะสำคัญมากสำหรับสังคมไทยนะครับ ครั้งสุดท้าย ที่เรามีผู้ลี้ภัยทางการเมืองจำนวนมากนะครับหลังจากการรัฐประหาร ก็คือการรัฐประหารเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 นะครับ หลังจากนั้นนะครับการรัฐประหารอื่นๆนะครับแน่นอนมีผู้ลี้ภัย จำนวนหนึ่งแต่ นะครับจำนวนแค่กลุ่มเล็กๆซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้นำทางการเมืองนะครับหรือแกนนำทางการเมืองที่ขัดแย้งกัน เท่านั้น ไม่ได้ขยายไปถึง ประชาชน นะครับ ปรากฏการณ์ที่มีผู้ลี้ภัยทางการเมืองจำนวนมากและเป็นประชาชนเป็นพลเรือนเนี่ย นะครับ เกิดขึ้นอีกครั้งหลังการรัฐประหารปี 2557 นี่เป็นบริบทใหญ่ของกรณีคุณวันเฉลิมนะครับ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เรื่องจำนวนผู้ลี้ภัยนะครับผมหลังการรัฐประหารปี 57 เนี่ยแน่นอนไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับแต่มีข้อมูลที่ไหลเวียนนะครับและรับรู้กันในหมู่องค์กรสิทธิมนุษยชนจำนวนหนึ่ง แล้วก็ กลุ่มนักกิจกรรมทางการเมืองจำนวนหนึ่งว่าอย่างน้อยก็เป็นหลักร้อย นะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่เราพูดคุยกันนะครับก็ต้องถือว่าเยอะเป็นประวัติศาสตร์นะครับอย่างที่ผมย้ำไป ทีนี้ปรากฏการณ์นี้มันชี้อะไรนะครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือว่ามันชี้ให้เห็นว่าการหายไปของคุณวันเฉลิมก็ดีการเกิดปรากฏการณ์ผู้ลี้ภัยทางการเมืองจำนวนมากนะครับนับตั้งแต่ 6 ตุลานะครับก็ดี มันแสดงให้เห็นว่า รัฐเนี่ยกำลังมองประชาชนว่าเป็นศัตรู เป็นภัยความมั่นคงของชาตินะครับ อย่างน้อยก็มีประชาชนที่รู้สึกได้แบบนั้นจริงๆซึ่งความรู้สึกแบบนั้นเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นจากความรู้สึกลอยๆแต่มันมี จิ๊กซอว์มันมีปรากฏการณ์หลายอย่างที่ชี้แบบนั้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างหลังรัฐประหารปี 57 อย่างที่เราทราบคุณวันเฉลิมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกเรียกรายงานตัว นะครับเป็นการถูก คณะรัฐประหารเนี่ยเรียกประชาชนไปรายงานตัวอย่างกว้างขวางมากนะครับ อย่างกว้างขวางเลยเป็นประชาชนทั่วไปจำนวนมากเลยนักวิชาการก็โดนนะครับ มีการดำเนินคดีข้อหาความมั่นคงจำนวนมากตามมานะครับ มีการทำร้าย นักกิจกรรมทางการเมืองหรือผู้ที่ออกไปต่อต้าน การรัฐประหาร จำนวนมากและก็ไม่มีใครรับผิดชอบสืบสวนสอบสวนอะไรไม่ได้เลยนะครับอย่างที่ตัวแทนจากไอลอได้พูดเอาไว้นะครับย้อนกลับไปก่อนปี 57 อีก นะครับตั้งแต่ปี 49 เป็นต้นมาก็เกิดปรากฏการณ์ที่ฝ่ายความมั่นคงเองเนี่ย มาประกาศนะครับมาเผยแพร่ความคิดว่ามี บุคคลจำนวนหนึ่งเป็นจำนวนมากนะครับ ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงนะครับเป็นภัยต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันนี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับมีการพูดถึงผังล้มเจ้า นะครับ ในปี 53 มีการปราบปรามผู้ชุมนุมทางการเมือง นะครับเกือบ100 คนเนี่ยเสียชีวิตโดยที่วันนี้การสืบสวนสอบสวนยังไม่ไปถึงไหนนะครับ อันนี้ นะครับเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับที่บอกว่า ทำไมกรณีคุณวันเฉลิมเนี่ยถึงมีนัยสำคัญ เราตอนนี้ทุกวันนี้นะครับในบริบทสากลเนี่ย เราบอกว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคสงครามเย็นแบบใหม่ ระหว่างจีนกับอเมริกานะครับ แต่สิ่งที่มันน่าเศร้ากว่านั้นคือนับตั้งแต่ปี 49 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไทยยังอยู่ในสงครามเย็นแบบเก่า นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้ว ฝ่ายความมั่นคงกองทัพเปิดเผยความคิดอย่างชัดเจนว่ามองประชาชนเป็นศัตรูเป็นภัยความมั่นคงต่อสถาบันหลักของชาตินะครับ มีการอบรม ความคิดแบบนี้เป็นหลักสูตรที่เป็นทางการของฝ่ายความมั่นคงเองนะครับในหมู่ประชาชนและในหมู่เจ้าหน้าที่ นะครับ ผมเองเคยมีส่วนร่วมในการค้นหาความจริงจากกรณีการสลายการชุมนุมปี 53 นะครับ เราได้ ปากคำสอบปากคำจากพยานในเหตุการณ์นะครับบางกรณี เขาเป็นพยานนะครับไม่ใช่เป็นผู้ที่ได้รับ ความเสียหาย เขายืนยันว่าเขาได้ไป คุยกับเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานบริเวณนั้น เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับการอบรมมาก่อนปฏิบัติการนะครับว่าผู้ชุมนุม จะมาทำลายสถาบันหลักของชาติ นะครับ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างว่าเรากำลังประเด็นใหญ่ของมันคือสังคมไทยยังอยู่ในยุคสงครามเย็นแบบเก่านะครับมองประชาชนเป็นศัตรู เหมือนกับในยุคที่เรายังต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นนัยยะของมัน นะครับ มาถึงกรณีที่เราพูดกันเยอะนะครับจากปฏิกิริยาคำพูดความคิดเห็นของรัฐมนตรี ต่างประเทศนะครับที่บอกว่าคุณวันเฉลิมไม่สำคัญนะครับ หลายท่านก็พูดไปแล้วว่ายังไงก็ต้องสำคัญผมก็ย้ำว่า ไม่ว่าคุณวันเฉลิมจะเป็นใครนะครับหรือเรื่องนี้เกิดขึ้นกับบุคคลใดก็ตามไม่ว่าเขาจะมีสถานะแบบไหนความคิดแบบไหนนะครับสิทธิเสรีภาพในชีวิตร่างกายเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพพื้นฐานของทุกคนนะครับ ดังนั้นสำคัญแน่ๆและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ กรณีนี้เนี่ย ที่ยิ่งสำคัญมากๆเพราะเรื่องนี้เจ้าหน้าที่รัฐ ถูกสงสัย ว่าเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับ เรื่องนี้ถึงมีความสำคัญขึ้นมาเป็นพิเศษมันไม่ใช่ ถูกสงสัยว่าเป็นความขัดแย้งส่วนบุคคลนะครับอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเป็นความสงสัยที่มีพื้นฐานรองรับอย่างที่ผมพูดไปแล้วทางไอลอก็พูดไปแล้วนะครับ มีการก่อนหลังรัฐประหารปี 57 มีการพยายามของฝ่ายความมั่นคงของไทยเข้าไปขอตัวผู้ลี้ภัยในประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ปรากฏเป็นข่าวสารชัดเจนนะครับ ดังนั้นถึงไม่แปลกนะครับที่เจ้าหน้าที่รัฐ ในกรณีนี้เนี่ยกรณีคุณวันเฉลิมเนี่ยถูก สงสัยอย่างมากนะครับ เรื่องนี้เลยยิ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะขณะที่รัฐมองว่าประชาชนเป็นภัยความมั่นคงกรณีคุณวันเฉลิมยิ่งตอกย้ำให้ประชาชนรู้สึกว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐและผู้มีอำนาจในรัฐไทย เป็นภัยความมั่นคงของประชาชน ประชาชนไม่สามารถไว้วางใจได้ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศนะครับยิ่งในประเทศนะครับขนาดต่างประเทศยังอุ้มกันได้ในประเทศไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรามีอะไรที่เป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพในร่างกายเราบ้าง นะครับเรื่องนี้ยิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นความรู้สึกของประชาชนจำนวนมากนะครับเกิน100 คนแน่ๆนะครับตามที่รัฐมนตรีต่างประเทศว่าเนี่ยเกินแน่ๆนะครับ โดยมีบทเรียน ในประวัติศาสตร์รองรับนะครับ ทีนี้ผมอยากพูดอีกนิดนึงก่อนไปที่เรื่องกฎหมายนะครับ เมื่อวานนี้สส.รังสิมันต์ โรมนะครับตัวแทนเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกล ตั้งกระทู้ถามรัฐบาลในเรื่องนี้นะครับ ผมคงไม่ลงรายละเอียดซ้ำว่าถามอะไรไปบ้างแต่สิ่งที่มันน่าสนใจเล็กๆนะครับ หลังจากที่คุณรังสิมันต์ โรมอภิปรายเสร็จนะครับ มีประชาชนที่ฟังอยู่จำนวนมากเนี่ยบอกว่า สงสัยต้อง ช่วยกัน save โรมด้วย นะครับ อันนี้มันสะท้อนอะไร นะครับ ผมคิดว่าอันนี้มันสะท้อนนะครับว่าประชาชนในประเทศนี้รู้ดี นะครับว่า เรานะครับหากไปแตะต้องผู้มีอำนาจหากไปแตะต้องการกระทำผิดของรัฐ คุณจะไม่มีความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินหรืออื่นๆนะครับเป็นไปได้ มันสะท้อนว่าสังคมไทยมีปัญหาอย่างมากสะสมมาเป็นหลายสิบปีนะครับ ว่า ประชาชนยอมรับนะครับโดยไม่ต้องพูดกันว่าระบบกฎหมายเรามีระบบกฎหมายและเรามีวัฒนธรรม ที่อนุญาต ให้เจ้าหน้าที่รัฐละเมิดสิทธิประชาชนได้และไม่ต้องรับผิด ผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่มันจะมาเชื่อมโยงกับเรื่องการผลักดันกฎหมายที่เราว่านะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรา ผมในฐานะพรรคก้าวไกลก็อยากจะคิดว่า สำหรับหลายท่านที่อาจจะรู้สึกว่ากรณีคุณวันเฉลิมไม่เกี่ยวกับตัวเราเองนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้อย่างที่ผมชี้ไปเนี่ยเรื่องนี้เกี่ยวกับทุกคนในทางวัฒนธรรมนะครับเราต้อง กล้าที่จะไม่เงียบนะครับที่ผ่านมา ผู้มีอำนาจในรัฐเนี่ยเชื่อว่า ประชาชนจะไม่กล้า ที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แล้วก็จะเงียบไปในที่สุด นะครับเราต้องสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองแบบใหม่ ในทางระบบกฎหมายเราจะต้องช่วยกันผลักดันอย่างเต็มที่ให้มีระบบกฎหมายที่มาคุ้มครองรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ไม่ให้ถูกกระทำโดยรัฐนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับต้องยอมรับ หลังรัฐประหารปี 57 ภาคประชาสังคมจำนวนมากคาดหวังว่าจะสามารถผ่านกฎหมายตัวเนี้ยนะครับ ปกป้องคุ้มครองปราบปรามเรื่องการอุ้มหายและซ้อมทรมานนี้นะฮะภายใต้รัฐบาลคสช.ภายใต้สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มาจากการรัฐประหารเนี่ย ผมเองไม่เชื่อเลยนะครับและผมก็เชื่อด้วยว่า ตราบใดที่เรายังมีนายกชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยกฎหมายเนี้ยไม่ผ่าน ยังมีสวชุดนี้อยู่ก็ไม่ผ่านนะครับแต่อย่างไรก็ตาม เราในฐานะพรรคการเมืองนะครับ ต้องผลักดันอย่างเต็มที่นะครับ ผมเมื่อกี้ทางตัวแทนจากคุ้มครองสิทธิ์ก็พูดไปเยอะนะครับว่ากฎหมายนี้มันมีเรื่องอะไรบ้างผมอยากย้ำอีกทีสำหรับคนทางบ้านที่อาจจะ ไม่ได้รู้รายละเอียดมาก่อนนะครับผมย้ำอีกทีว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่จะมาป้องกันและปราบปราม นะครับไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ มา ดำเนินการอะไรที่เป็นการซ้อมทรมานนะครับแล้วก็อุ้มหายพูดง่ายๆแล้วกันประชาชนนะครับ มันมุ่งเน้นไปที่เจ้าหน้าที่รัฐโดยตรงนะครับซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับความสงสัยในเมื่อกี้คุณวันเฉลิมมันไม่ใช่เรื่องของ ทะเลาะกันข้างบ้านนะครับแล้วก็เอาไปกักตัวกันนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับดังนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องมีกฎหมายเฉพาะ เพราะในเมื่อเจ้าที่รัฐจริงๆแล้วรัฐมีหน้าที่จะต้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในร่างกายของประชาชนใช่ไหมครับของพลเรือนใช่ไหมครับแต่ เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามากระทำความผิดเสียเอง จึงจำเป็นต้องมีกลไกเฉพาะนะครับออกมารองรับเพราะเราเชื่อว่าไม่สามารถดำเนินการโดยกระบวนการปกติได้ นะครับอันนี้มันถึงเป็นนัยยะสำคัญว่าทำไมถึงจะต้องมีกฎหมายตัวนี้ซึ่งก็ชื่อเต็มก็ผมย้ำอีกทีนะครับก็เป็นกฎหมายป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับบุคคลให้สูญหายนะครับซึ่งก็จำเป็นจะต้องมานิยามความผิดให้ชัดเจนนะครับมากำหนด โทษนะครับที่ต้องสูงกว่าปกติเพราะเจ้าหน้าที่รัฐในฐานะที่ต้องคุ้มครองประชาชนกลับทำผิดเสียเอง ต้องออกแบบกลไกในการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีเฉพาะในเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐทำผิดเสียเองเนี่ย มันจะต้องมีกลไกที่รับรองความอิสระพอสมควรใช่ไหมครับที่จะทำให้การดำเนินคดีการสืบสวนสอบสวนเป็นไปได้มีกลไกคุ้มครองนะครับผู้เสียหาย มีกลไกในการป้องกันผู้เสียหายนะครับเกิดขึ้นตามมาอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับแต่ผมพยายามจะอธิบาย หัวใจสำคัญในอีกมิติหนึ่งนะครับให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้องมีอันนี้นะครับ ทีนี้มาจนถึงวันนี้นะครับ เราในฐานะพรรคการเมืองพรรคฝ่ายค้านก็พรรคก้าวไกล เราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะใช้กลไกในสภาที่มีอยู่ นะครับผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะ เมื่อมีโอกาสเมื่อไหร่อย่างเมื่อวานที่เกิดขึ้นเราก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปพูดในสภาไปถามรัฐบาลให้ได้ไปตามจี้ว่าเรื่องมันจะไปถึงไหน นะครับ หลังจากนี้หากไม่มีความคืบหน้าก็ต้องพยายามต่อไป ในส่วนของการผลักดันกฎหมายนะครับอย่างที่คุณทวี ได้เล่าให้แล้วว่าก่อนหน้านี้ในสมัยประชุมที่แล้ว ทางภาคประชาสังคมได้มายื่นร่างกฎหมายฉบับนี้ซึ่งน่าจะมีความ แตกต่างกันบ้างนะครับในรายละเอียดกับร่างที่จะเข้าไปสู่คณะรัฐมนตรี มายื่นที่กรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนซึ่งขณะนั้นเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรเลขาพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเป็นประธานอยู่นะครับหลังจากนั้น เราก็ กรรมาธิการเนี่ยก็ได้พูดคุยกับพรรคการเมืองต่างๆในกรรมาธิการนะครับว่า
ค่ะ
ก็ให้แต่ละพรรคเนี่ยไปดูว่าจะช่วยกันผลักดันเรื่องนี้อย่างไรในส่วนพรรคก้าวไกลเองเนี่ยสสพรรคก้าวไกลก็เอาร่างเนี้ยนะครับไปดูไปประสานงานไปคุยกับฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรนะครับว่ามาจัดให้มัน แก้ไขถ้อยคำบ้างนะครับเพื่อให้มันดีขึ้นมาจัด หมวดอะไรกันใหม่นะครับให้มันเป็นโครงสร้างที่ดีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดในสิ่งที่เป็นความคืบหน้าที่เราทำและเดี๋ยวใน เร็วๆนี้ ทางสสของพรรคก้าวไกลที่อยู่ในกรรมาธิการชุดนี้นะครับเราก็จะเอาร่างกฎหมายตัวนี้เข้าไปเสนอนะครับไปพูดคุยในกรรมาธิการอีกรอบว่าพรรคการเมืองต่างๆเราจะมีส่วนร่วม
อืม
ช่วยกันผลักดันอันนี้หรือไม่
ค่ะ
แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ในการประชุมสสของพรรคก้าวไกลเนี่ย เราได้เอาร่างกฎหมายตัวนี้มานำเสนอในที่ประชุมสสแล้ว แล้วก็เราก็มีมติ ผ่านนะครับว่าพรรคก้าวไกลจะผลักดันสนับสนุนร่างกฎหมายนี้
อืม
ไม่ว่าพรรคการเมืองอื่นจะเห็นด้วยอย่างไรนะครับเราก็จะ ผลักดันโดยพรรคของเราเองซึ่งเราก็น่าจะมีจำนวนสสพออยู่แล้วในการเสนอร่างกฎหมายแต่ดีที่สุด เราอยากให้พรรคการเมืองต่างๆนะครับช่วยกันผลักดันอย่างเป็นเอกภาพไปด้วยกันไม่ใช่ร่างกฎหมายของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
อืม อืม
นะครับ
ค่ะอันนี้ก็ ค่ะ